สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินนะคะสำหรับหัวข้อ เขาจะกลับมาไหม 2025 นะคะ หมายความว่าภายในปีหน้านี้ปี 2025 คนที่บล็อกเงียบปิดกั้นเลิกราแฟนเก่า หรือว่างอนกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หายไปจากชีวิตอะไรเงี้ย เขาจะกลับมาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตพลังงานตรงนี้นะคะ โดยที่แน่นอนเป็น random แบบสุ่ม ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานก็สามารถที่จะสลับข้างกันได้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะคะ 3 เดือน 6 เดือน 3 เดือน 6 เดือน หรือว่าปีหนึ่งนะคะ ถ้าเลื่อนผ่านมาเจอกันอยากกดเข้ามาดูสามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะคะ เป็นไปได้ค่ะว่าพลังงานเราคลิก sync หรือว่าปิ๊งกันในช่วงเวลานั้นๆเนาะ และไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดว่าคลิปจะใช่ของคุณไหม เพราะว่าออมจะเช็คพลังงานหลักสำทับให้ข้างในอยู่แล้วนะคะ ก็กดเข้ามาดูได้เลยนะคะ ชาวธาตุดินคนไหนอยากบูชาเทียนนะคะ เดี๋ยววันที่ 31 ธันวาคมนะคะ 2024 เราจะมีการบูชาเทียนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อส่งเคราะห์ช่วงสิ้นปีแล้วก็เปิดดวงเปิดโชคนะคะ เปิดเสน่ห์นะคะ เพื่อต้อนรับปี 2025 นะคะ ชื่อว่าเทียนโสรสมหามงคลนะคะ เราจะจุดกัน 31 ธันวาคมนะคะ ช่วงสิ้นปีพอดีเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการจองคิวดูดวงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์สายมูด้วยนะคะ ก็จะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้แล้วทั้งหมด สามารถกดเข้าไปเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์กันก่อนได้นะคะ แล้วก็ทักทายสอบถามเนาะ สำหรับชาวธาตุดินที่อาจจะไม่ชอบนะคะ แบบไม่ได้ชอบผลิตภัณฑ์สายมูไม่ชอบพิธีกรรมอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามเนาะที่เป็นประโยชน์ต่อช่องนะคะ ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆการสนับสนุนกันเนาะ เอาล่ะก่อนอื่นขอเช็คพลังงานหลักก่อนนะคะเขาจะกลับมาไหมธาตุดิน เขาจะกลับมาไหม 2025 นะคะ ปี 2025 เขาจะกลับมาหรือเปล่า ขอพลังงานหลักของคุณกับเขาซิ ว้าว มันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองค่ะ ไม่คุณก็เขา นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับไร้ตัวตน เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับมีการเฟกกัน มีการแบบใส่หน้ากากเข้าหากัน มีการแบบ เฮ้ยสับขาหลอกกัน นะ แบบมันอาจจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองกันสักเท่าไหร่ก็ได้นะ ความสัมพันธ์เนี้ย ไม่ว่าคุณหรือเขานะ มันเหมือนกับมัน ดูแล้วมันยังไม่ค่อย healthy นะคะ ดูแล้วมันยังไม่ค่อย healthy เท่าไหร่ ดูแล้วอาจจะมีเฮ้ยบางคนก็เล่นเกมกันอะไรอย่างเงี้ยนะเล่นเกมกัน แต่ว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เขาเรียกว่าทำอะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้เนาะ ในบางเคสเนี่ยมีการ เขาเรียกว่าเฟก หากัน เพราะว่าต้องข้องเกี่ยวกันลงทุนอะไรร่วมกันเป็นคนที่ทำงานด้วยกันนะคะ มันก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดตัวเปิดเผย เปิดความรู้สึกเปิดใจนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆล่อๆหลบๆซ่อนๆ ก็เป็นไปได้ไงนะคะ แต่ว่าพวกคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้นะคะ อย่างเช่นว่า ทำสวนทำไร่ด้วยกัน ทำมาค้าขายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย หรือมีผลประโยชน์หรืออะไรร่วมกันก็ได้ไง นะคะ เนาะ แล้วก็ไม่แน่ว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้สมมตินะ ต่อให้มันลับๆล่อๆหลบๆซ่อนๆเฟกใส่หน้ากาก แต่อาจจะยังมีการหวังผลอยู่ก็ได้ว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไง มันจะออกลูกไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ แล้วมันจะออกลูกไหนนะ มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ก็เป็นไปได้นะ ก็เป็นไปได้ ในบางเคสก็อาจจะแบบ มีอะไรบางอย่างร่วมกันเนาะ มีที่ดิน มีบ้าน มี อะไรบางอย่างอะที่เป็นงอกเงยออกมาในระหว่างที่ คบหาดูใจกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูไพ่ทาโร่อีกสักใบซิ เขาจะกลับมาไหม 2025 พลังงานหลักของความสัมพันธ์นี้ โอ้ King of Cups เนาะ อาจจะเป็นผู้ support สนับสนุนอะไรกันก็ได้นะคะ เป็นผู้ support ผู้สนับสนุน ให้กำลังใจกันนะคะ หรือว่า เนี่ย เอามองว่าโดดเด่นเป็นความสัมพันธ์แบบรักไร้สถานะจริงๆนะ มันมีความรัก มันมีความผูกพัน มันมีการรอหวังผลอะไรบางอย่างกันในความสัมพันธ์ นะคะ หรือข้องเกี่ยวกันแบบ เป็นป่าดันเจ๊ดันให้กัน ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องผลประโยชน์อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง ทำมาค้าขายอุดหนุนกันอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยแบบ ต้องหลบๆซ่อนๆ ปกปิดซ่อนเร้น ไม่สามารถเป็นตัวของตัวเอง ใส่หน้ากาก นะคะ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นพลังงานหลักของความสัมพันธ์นี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ มีคนยังรักแล้วก็รออยู่นะ ยังมีคนรักแล้วก็รออยู่ อาจจะรอดูผลลัพธ์จะเป็นยังไง รอว่าจะได้กลับมาหากันไหมนะคะ เอาล่ะ งั้นขอเช็คก่อนว่าตอนนี้คุณกับเขาเป็นยังไงแล้วนะ เขาจะกลับมาไหม 2025 ธาตุดิน ตอนนี้คุณกับเขาเป็นยังไง ตอนนี้คุณกับเขา Knight of Swords โอ้โห Ten of Swords Knight of Wands Three of Swords นะคะ โอ้ มีไพ่คู่ขึ้นนะคะ Queen of Cups นะคะ ใต้สำรับนะคะ Four of Pentacles นะคะ คุณกับเขาตอนนี้เป็นยังไง ออมมองเห็นว่า อันนี้ต้องทักเคสแรกก่อนนะ เคสที่ เงียบ นะคะ ขออนุญาตทักเคสที่ตัดจบกันไม่สวยเลยเนี่ย นะคะ เคสที่ตัดจบกันไม่สวยเลยเนี่ย แน่นอนมันเป็นการใช้อารมณ์ ความหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวง ความใจร้อน ความหัวร้อนทำให้อะไรพังหรือเปล่า นะคะ แล้ว มันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ ตัดจบเจ็บ นะคะ จุกนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ แล้วอยู่ใน safe zone กัน นี่คือเคสที่เงียบนะคะ แต่มันเป็น safe zone ที่พวกคุณนั้นใจยังเชื่อมใจยังผูกพันกันอยู่ นะคะ อาจจะยังรักแล้วก็รอกันอยู่ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากๆ แค่มี safe zone เลียแผลใจกันก็ได้ อันนี้ในเคสที่เงียบจริงๆนะคะ ทีนี้ในเคสที่แบบว่า ยังไปไปมามาออมมองเห็นมันมีเคสที่ยังไปไปมามากันเนี่ย มันแปลว่าพวกคุณเคยใช้อารมณ์กันมาก่อนนะ ความคิดทัศนคติคำพูด นะคะ หรืออารมณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ มันทำร้ายกันด้วยคำพูด มันทำร้ายกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำร้ายความรู้สึกกันน่ะ แล้วขยันเนาะ ขยันทำร้ายความรู้สึกกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เป็นรักสามเศร้าเราสามคนก็ได้นะ มันเป็นความสัมพันธ์ในเชิงกักกักอะไรอย่างเงี้ย เนาะ แต่ว่า ต่อให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ ทั้งเจ็บทั้งจุก แต่ดูทรงก็ยัง หวงก้างกันอยู่ก็ได้นะ ยังหวงก้างยังกักกันไว้ เพราะอะไรอาจจะรักแล้วก็ผูกพันกันมากๆ หรือพวกคุณมีความเป็นคู่กัน มันเลยทำให้ตัดขาดกันยากก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นปัจจุบันก็คงจะนั่นแหละ อาจจะแบบว่าถ้าไม่เงียบกริบมี safe zone กันเลย แต่ยังรักและรอผูกพันก็ ยังไปไปมาๆกันนะคะ แบบรักสามเศร้ายังไปไปมาๆกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรยังรักยังผูกพันยังรอกันอะไรอย่างเงี้ย แค่กักกักกันไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาเข้าคำถามเลยนะคะว่าแล้วเขาจะกลับมาไหมคะ เขาจะกลับมาไหม 2025 ธาตุดิน เขาจะกลับมาหาคุณไหม 2025 ธาตุดิน The Strength นะคะ Magician นะคะ Knight of Swords Knight of Wands The Death นะคะ ใต้สำรับ Queen of Cups นะคะ มีไพ่คู่ขึ้นอีกแล้วนะคะ ตอกย้ำถึงความเป็นคู่มากๆนะคะ ลัคนาราศีที่มีเพิ่มขึ้นมามีชาวสิงห์นะคะ มีชาวกันเมถุนวันพุธนะคะ มีชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ เขาจะกลับมาไหมเหรอ มันมีโอกาสเหมือนกันนะว่าจะเป็นการกลับมาเพื่อทำอะไรบางอย่างให้จบ มันมีโอกาสเป็นแบบนั้นเช่นกัน นะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาเพื่อทำอะไรบางอย่างให้จบ เช่นเป็นการกลับมาเพื่อที่จะ หย่ากัน เป็นการกลับมาเพื่อที่จะทำให้มันจบจริงๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันยังมีความรัก มันยังมีความผูกพันน่ะ นะคะ แล้วออกแนวความสัมพันธ์เนี้ยก็ดันแบบ เดินเข้าเดินออกกันมาหลายครั้งแล้ว ป้วนเปี้ยนวนเวียนกันมาหลายครั้งแล้ว นะคะ เนี่ยเดิมทีพวกคุณเนี่ยควบคุมกันไปควบคุมกันมาเล่นเกมกันมั่งอะไรกันมั่งก็ไม่รู้นะ จนกระทั่งบางทีมันก็มีความหงุดหงิด มีความฉุนเฉียว มีความหึงหวง หรือมีอะไรกัน ที่ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ทำให้รู้สึกได้เลยว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยมันใจเย็นไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย นะคะ เพราะว่าดูแล้วความสัมพันธ์นี้สงสัยจะแบบดูอ้อยอิ่งแน่เลยนะ มีความอ้อยอิ่ง มีความใจเย็น นะคะ แต่ว่าจากการที่มันเนี่ยเข้าๆออกๆกันมาเล่นเกมอะไรกันมาตรงเนี้ย มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยแบบ โมโหละ มันช้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย ต้องเร่งเวลาเร่งสปีดอะไรหน่อยไหมอะไรเงี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ปี 2025 เนี่ยอาจจะได้เห็น การ take action อะไรบางอย่าง นะคะ ที่ทำเพื่ออะไร เพื่ออาจจะสมมตินะ รอที่จะให้ได้กลับมาหากันแต่เดทคือ สุดท้ายแล้วจะรู้ว่ามันไปต่อยากหรือมันอาจจะต้องจบก็ได้ไง แต่ไปๆมาๆออมยังเห็นนะออมมีความรู้สึกว่าตลอดปีหรือว่าไม่รู้ช่วงต้นปีหรือกลางปีปลายปีอาจจะยังเห็นไปๆมาๆก็ได้ไงแต่ว่า ต่อให้มันยังไปๆมาๆกันน่ะในปี 2025 มันก็อาจจะแบบ ทำเพื่อให้รู้อะว่า มันไปต่อได้หรือไม่ได้ในความเป็นจริงอะออมว่านะเดี๋ยวขอไพ่เพิ่มก่อนเขาจะกลับมาไหมในปี 2025 ธาตุดิน The Fool มีไพ่เพิ่มเติมชาวกุมนะคะ มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีน เขาจะกลับมาไหม ทำไมออมมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นในลักษณะของการป้วนเปี้ยนกันอะ เป็นการป้วนเปี้ยนกันเพราะว่ามันมีโปรเจกต์ร่วมกัน เป็นการป้วนเปี้ยนกันเพราะว่ามันมีการดูแล take care มีเรื่องผลประโยชน์ทำมาค้าขายหรือว่าอะไรด้วยกันไม่รู้ เขาจะกลับมาไหมออมมองเห็นมันยังป้วนเปี้ยนอยู่นะ แต่มันไม่ใช่พลังงานในเชิงการกลับมาแต่เป็นการป้วนเปี้ยนกันเฉยๆอะ ด้านการลงทุนการค้าขายอะไรหรือเปล่านะคะ เขาจะกลับมาไหม 2025 มีไพ่ธนู มีไพ่มังกร เอาว่ามันเป็นอะไรที่น่าจะไปเรื่อยๆมากกว่านะ มันไม่ใช่การกลับอะ มันเหมือนมันอย่างเงี้ยมันก็ทรงเนี้ยไปเรื่อยๆอะ มั่นคงกันแบบ toxic แบบ ไม่ชัดเจน ไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะกลับมาไหม 2025 มีไพ่วันอาทิตย์ ชาวมีน ออมมองว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ไม่ผูกมัดหรือเป็น friend with benefit ไปแล้วนะ ออมมีความรู้สึกมันเหมือนถูก ห้อยเอาไว้ ให้เป็น friend with benefit มันไม่ใช่การกลับมานะคะมันไม่ใช่การกลับมามันเป็นการเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์มากกว่านะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะสรุปเขาจะกลับมาไหมในปี 2025 เนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยจะถูกเปลี่ยนแปลงไปนะ จะถูกเปลี่ยนแปลงไปนะคะเป็นลักษณะของการที่ไม่ได้ผูกมัดอะไรกันเป็น friend with benefit FWB นะคะหรืออาจจะรักกันมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะมันจะถูกเปลี่ยนสถานะ ถูกเปลี่ยนสถานภาพนะคะ งั้นดูหน่อยซิว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนค่ะเขาจะกลับมาไหมธาตุดินปี 2025 ความสัมพันธ์นี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปแบบไหน เปลี่ยนแปลงไปแบบไหน บางคนจะกลายเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นนะคะ จะกลายเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น จะกลายเป็นมิตรภาพดีๆที่ทิ้งไว้แต่ความทรงจำนะคะ แล้วก็อาจจะฮีลใจกันอยู่เงียบๆนะคะ เอาเวลาไปสนใจเรื่องการเรื่องงาน นะคะเพราะฉะนั้นในเคสที่เงียบเนี่ย ออมมองว่าจะเป็นการเยียวยาตัวเองอยู่ในพื้นที่แล้วก็ทำงานกันมากกว่า แต่ในเคสที่ยังประคับประคองกันมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูทรงมัน ต้องบอกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะเราอาจจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกัน เราอาจจะเป็นมิตรภาพดีๆที่ยังไม่เคยลืมกันแต่ว่า เราแค่รู้สึก ลึกๆว่าเรายังมีแรงดึงดูดต่อกันแต่ว่ามันความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้ไง ความสัมพันธ์นี้จะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหน 2025 มีไพ่ชาวกุมนะคะ มีไพ่ชาวพฤษภ เนี่ยอย่างที่ออมบอกเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่จะมีการตกลงที่จะเปลี่ยนแปลงกันในลักษณะสมมตินะเราจะจริงจังกันแบบแค่กักกักกันไว้ก็พอหรือว่าเราจะจริงจังกันในลักษณะของคนในองค์กรนะคะเพื่อร่วมผลประโยชน์ เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้แก่กันและกัน เป็นเพื่อนร่วมทีมอะไรกันก็ได้ ความสัมพันธ์นี้จะถูกเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหน เนี่ย เป็นคนคุยไร้สถานะ FWB Friend with Benefit หรือเป็นคนคุยที่ไร้สถานะ นะคะไม่อย่างนั้นจะแค่ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องของผลประโยชน์จริงๆนะคะรอทำธุรกิจร่วมกันเป็นเพื่อนร่วมผลประโยชน์กันนะคะคงจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ไพ่ของการกลับแต่เป็นไพ่ของในลักษณะที่แบบคุณกับเขายังป้วนเปี้ยนกันนะคะ แล้ว กักกันไว้เป็น FWB หรือเพื่อนร่วมผลประโยชน์นะคะ ข้องเกี่ยวแค่เรื่องงานเท่านั้นกรณีเงียบเงียบเลยเนี่ยก็คือจะแค่ฮิวใจในที่ตั้งนะ แล้วเดี๋ยวดูก่อนซิว่า เขาจะกลับมาไหมธาตุดินในปี 2025 นะคะแสดงว่าคุณกับเขาไม่มีโอกาสที่จะกลับมาคบกันแล้วใช่ไหม ดินกับเขาไม่มีโอกาสจะกลับมาคบกันแล้วเหรอ มีไพ่เมถุนกันโอกาสที่จะกลับมาคบ มีคนไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า อ๋อมีความรู้สึกว่าโอกาสที่จะกลับมาคบอาจจะพอมีอยู่มีไพ่ชาววันเสาร์นะคะเมถุนกัน มีโอกาสจริงๆพวกคุณมีโอกาสที่จะกลับมาคบกันแต่มีคนไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้ก็ได้หรือมีใครบางคนในที่นี้คือบล็อกปิดกั้นคือไม่เอาแล้ว นะคะโฟกัสทางเลือกใหม่ๆเช่น ต่างคนต่างอาจจะโฟกัสทางเลือกใหม่ๆกัน เปิดโอกาสเปิด option เปิดทางเลือกตัวเลือก นะคะอาจจะยินดีปรีดาหรือมีความสุขในการที่จะได้เปิด choice เปิด option มากกว่าก็ได้ นะคะโอกาสที่จะได้กลับมาคบกันก็เลยน้อยเพราะว่า7ไม้เท้าเนี่ยมันดันมีการเปิด choice เปิด option ต้องสู้กับทางเลือกตัวเลือกนะคะหรือมีการ บล็อกปิดกั้นไม่ได้ต้องการฝั่งใดฝั่งหนึ่งคือไม่ต้องการที่จะไปต่อก็เลยทำให้โอกาสที่จะ ได้กลับมาคบกันต้องบอกว่าน้อยดีกว่าละกันเนาะ โอกาสที่ชาวธาตุดินกับเขาคนนั้นจะได้กลับมาคบกันในปี 2025 ธาตุดินกับเขาจะได้กลับมาคบกันในปี 2025 ต้องบอกตรงๆจริงๆมีกลิ่นนะมีกลิ่นหรือมีโอกาสแต่ว่า มันยังมี มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่เห็นด้วยไม่ให้ไม่ยอมอะไรสักอย่างอะค่ะ ไม่เห็นด้วยไม่ให้ไม่ยอมไม่ว่าจะเป็นคุณกับเขาหรือว่าตัวแปรอื่นๆนะ โอกาสกลับมาคบกันระหว่างดินกับเขาปี 2025 โอกาสกลับมาคบกันมีไพ่ชาวตุล คือถ้าเกิดไปต่อแบบลับๆอะอาจจะไปต่อได้นะ การไปต่อในลักษณะแบบ ลับๆคืออะไรแอบรักแอบชอบลับๆคือข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องจำเป็น ลับๆคือเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าในความสัมพันธ์เนี่ยมีคนไม่ยอมอยู่เป็นความลับก็ได้นะคะมีคนไม่ชอบความสัมพันธ์ที่แอบรักแอบชอบแล้วไม่รู้จะไปทางไหนก็ได้นะคะมีคนไม่ชอบที่ความสัมพันธ์เป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นช้อยเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกไม่ต้องการที่จะไปต่อก็ได้ไงนะคะไม่ว่าจะคุณหรือเขาอะเนาะมันก็เลยทำให้ บทสรุปคนที่คุณ ที่คำถามที่ว่าเขาจะกลับมาไหมในปี 2025 เนี่ยนะมันเลยตกคำว่าแบบ ตกคำว่า เป็น friend with benefit มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟน นะคะ เงียบสนิทคือฮีลใจกันอยู่เงียบๆยกเว้นว่าจะตกลงกันว่าเป็นคนในความลับอะอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะยังไปต่อได้มันเอามีความรู้สึก มันดูมีความป้วนเปี้ยนน่ะมันต้องพูดตรงๆงั้นออมขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันเนาะ ธาตุดินปี 2025 แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนคนนี้ที่คุณมาถามเนี่ยนะว่าเขาจะกลับมาไหมเนี่ยนะ แนวโน้มทิศทางเนี่ยในบางเคสก็บล็อกปิดกั้นนะคะบล็อกปิดกั้นแล้วก็ จับกันไว้แบบหลวมๆแบบยังรู้สึกถึงกันแบบผูกพันมากๆอะไรเงี้ย ทิศทางแนวโน้มก็คือจะยังไม่ได้เปิดใจให้กันอยู่ดีอะเนี่ย มีปัญหาเรื่องของครอบครัวนะ ครอบครัวฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะครอบครัวตัวจริงแฟนสามีภรรยาพ่อแม่อะไรก็ได้เนี่ยที่ทำให้เกิดเป็นปรากฏการณ์เหมือนเป็นเงื่อนไขเป็นเรื่องน่าอึดอัดเป็นความกังวลภาพลักษณ์ในสังคมก็ทำให้กังวลกันเป็นไปได้เหมือนกันไง ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ก็เลยจะค่อนข้างยังอึดอัดยังคลุมเครือ หรือยังบล็อกปิดกั้นอยู่นะคะ อ่ะประมาณนี้นะ ขอดูข้อความซิ เขาจะกลับมาไหมธาตุดิน 2025 เขามีอะไรอยากที่จะสื่อสารกับคุณไหม เขาบอกว่าเขามองหาข่าวดีของคุณอยู่นะ เขากำลังมองดูความสำเร็จ มองดูข่าวดีของคุณว่ามันจะมีอะไรสำเร็จดีๆขึ้นมาไหมอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง เขามองหาวันสำคัญบางอย่างอยู่นะวันที่มันจะเป็นวันสำคัญ ระหว่างคุณกับเขาก็ได้ เขาบอกว่าเขาหวังว่าเขาจะมีเสน่ห์ดึงดูดคุณมากกว่านี้หรือเขาไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเขาอยากมีเสน่ห์ ดึงดูดมากๆอะนะคะอยากมีเสน่ห์ส่วนตัวที่ดึงดูด แล้วเขาบอกว่าเขามองหาการที่จะกลับมาทำให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณอาจจะยังคาดหวังนะคะว่าจะได้กลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีๆด้วยกันอีกก็ได้นะคะแต่เขาก็จำเป็นที่จะต้องไปใส่ใจสุขภาพมากๆเขาอาจจะมีปัญหาสุขภาพที่เขาต้องไปดูแลตัวเองก็ได้นะคะ แล้วเขาต้องการความจริงใจนะคะ การพูดคุยที่จริงใจนะคะแล้วก็การทำความเข้าใจร่วมกันคือเขายังหวังว่า คุณกับเขาจะยังตกลงเข้าทำความเข้าใจแล้วก็ตกลงอะไรกันบางอย่างได้อยู่นะ เขาบอกว่าเขาหวังว่าอะไรๆมันจะเปลี่ยนแปลงไปเนาะผลลัพธ์ เขาบอกเขาต้องการคุณนะคะ เขาเล่นบทสนทนาระหว่างกันในหัวตลอดเลยเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นั่นแหละนะ แล้วเขาหวังว่าเขาจะเอาคำบางคำกลับคืนมาได้เหมือนพูดไปแล้วแล้วก็รู้สึกเอ้ยไม่น่าพูดแบบนั้นเลยเขาบอกว่าคุณกับเขายังเด็กวุฒิภาวะทางความรักยังน้อย นะหรือยังอายุน้อยกันอยู่ยังรักกันไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะใต้สำรับเขาบอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่าการจะเอาคุณออกจากหัวเนี่ยเฮ้ยมันยากมากนะนะคะ ขอคำแนะนำซิขอคำแนะนำให้ชาวธาตุดิน1ใบค่ะ เขาจะกลับมาไหมปี 2025 ขอคำแนะนำให้ชาวธาตุดินใบหนึ่ง King of Wands เหมือนไพ่อยากจะบอกว่าคุณเจ๋งนะ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณเป็นคนเก่งเจ๋งแล้วก็มีเสน่ห์ นะคะ คือ อย่าไปรู้สึกว่าตัวเองแบบ ไม่ดีอ่ะอย่าไปรู้สึกว่าเราไม่มีค่าเพราะจริงๆคุณเจ๋งมากไพ่อยากจะบอกว่าเฮ้ยชาวธาตุดินคุณเจ๋งคุณเจ๋งมากๆเลยคุณเก่งนะคะคุณเก่งแล้วคุณก็เจ๋งเพราะฉะนั้นแล้วให้คุณมั่นใจในตัวเองก่อนนะคะไพ่อยากให้ตัวชาวธาตุดินนั้นมั่นใจในตัวเองเข้าไว้ก่อน นะคะแล้วก็ไม่แน่ว่าไพ่อาจจะอยากแนะนำว่าพวกคุณจะยังได้พูดคุยกันอยู่ก็ได้ไงยังได้ข้องเกี่ยวกันเรื่องการงานยังได้ข้องเกี่ยวเป็นคนคุยยังได้เป็นที่ปรึกษากันก็ได้นะคะหรือพวกคุณจะยังมีเสน่ห์ดึงดูดกันไว้ยังได้พูดได้คุยกันอยู่ก็ได้นะคะมีไพ่ชาว วันพฤหัสธนูมีนขึ้นมานะ คำแนะนำ เนี่ยเอาว่าอย่าไปคิดว่าอย่าไปคิดว่าตัวเองไร้ค่านะคะอย่าไปคิดว่าตัวเองไร้ค่าด้อยค่าอะไรแต่อย่างใดไม่เลยนะ นะเหมือนไพ่อยากจะแนะนำว่าชาวธาตุดินคุณเกิดมาคู่ควรกับสิ่งดีๆคุณเกิดมาคู่ควรกับความสัมพันธ์ที่ดี นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าในเคสที่เป็นรักทางไกลก็ต้องสู้กับระยะทางกันหน่อยละ การที่อยู่ไกลกันมันทำให้อะไรๆไม่ได้อย่างใจไม่ได้อย่างหวังนะคะแต่ขอให้มองดูไปในอนาคตก่อนว่าไม่แน่ว่าพวกคุณอาจจะยังอยากพูดคุยอยากปรึกษายังมีแรงดึงดูดกันอยู่ก็ได้นะคะในเคสรักทางไกลแต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้ข้องเกี่ยวเรื่องงานแน่นอนพวกคุณยังมีอนาคตยังไงพวกคุณก็ยังต้องได้ร่วมงานกันได้เรียนด้วยกันก็อย่าไปกังวลอะไรมากนักนะคะให้ตั้งใจทำงานให้ดีนะคะการที่คุณทำงานเก่งมีเสน่ห์อาจจะช่วยดึงดูดกันและกันให้อยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะแต่ที่แน่ๆเอาว่าไพ่อยากจะบอกให้คุณรู้ว่าคุณมีอนาคต นะคะแล้วคุณคู่ควรที่จะเป็นแฟนที่ดีให้ใครสักคนได้หรือต้องมีใครสักคนหนึ่งเห็นคุณงามความดีของตัวคุณน่ะนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ชาวธาตุดินนั้นมั่นใจในตัวเองไว้ก่อนนะคะ ประมาณนั้นนะ เอาล่ะใครสนใจจุดเทียนโสรสมหามงคลนะคะเทียนจุดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะจ๊ะฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อช่องนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย